ใหม่ล่าสุด เพิ่งซื้อมาเลยนะครับ อันนี้ออกวันนี้นะฮะ พันหกนะ ลดไปร้อยหนึ่ง ได้เหลือพันห้า อันนี้การ์ด promo นะครับ ชุด ไชนี่เทรเชอร์ EX มาดู promo ก่อนดีกว่า ได้อะไรวะ กล่องนี้ดูมาแล้ว ต้องหาอะไร มันจะเยอะมากเลยการ์ด แต่ว่าที่แพงก็น่าจะเป็น ด้อนดำ ด้อนดำเท่านั้น โอ้โห ฉีกไม่ออก ผมใบเดียวกรีดดีกว่า เดี๋ยวงอ ขออนุญาตกรีดดีกว่า <coughs> เดี๋ยวการ์ดงอขึ้นมานี่จบเพ อ่ะกรีดไม่ขาดอีก โอเค นึกว่าไม่แถมซะแล้ว การ์ด promo ได้อะไรนะครับ promo ชิง เฮ้ย โอ้โห promo ได้นี่เลยเหรอ ฟูจิคิดานิเลยเหรอ โอ้โห promo damage รุนแรงมาก promo ดีเชียว ใบนี้มัน มัน มีราคาอยู่นะครับ แต่เป็นการ์ด promo นี่ แต่ว่ามันใช้เล่นได้แหละ เพราะว่ามันรูปเดียวกัน อ้าว ถือว่าดวงเฮงหรือเปล่า ไม่รู้คนอื่นเขาได้อะไรกัน อ่า ถือว่าเปิดเลิกมาดีนะฮะ ฟูจิคิดานิ อ่า เป็น promo อืม แกะเลย โอ้ ซีลมา อย่างเหนียวแน่น โอ้โห เดี๋ยว คัตเตอร์มันห่วยมากกว่า อืม ขาดไปเนี่ย แกะยากหน่อย เจาะหลายรูเลย อ่ะ มา น่าจะได้แล้ว อึ๊บ อืม นี่ข้าง จะมีมันแพ็กจิ๋วนะ มีแค่สิบซองครับ ตกซองละร้อยหกสิบ ถ้าซื้อแยก แล้วลองทั้งกล่องเลย มีคนประกาศขายคัตตอนอยู่ สามหมื่นสอง โคตรเยอะ แสดงว่าเยอะมาก พี่จะซื้อเป็นลัง ไชนี่เทรเชอร์ การ์ดมันมีตั้งร้อยเก้าสิบแบบ มันเยอะไป เพราะว่ามันมี God Pack นี่มันจะได้ใบดีๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะ God Pack หรือเปล่า อ่ะ กล่องมันไว้นี่ มา สิบซองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ้ย โห มันหนานี่หว่า ซองมันมีสิบใบป่ะเนี่ย ดูดิ การ์ดสุ่มสิบใบต่อหนึ่งแพ็ค หนึ่งกล่องมีสิบแพ็ค อ๋อ มันมีสิบใบ โอเค ไม่น่าละหนาเตอะเลย ซองหนานะครับ ซองที่หนึ่งของเรามาลุ้นดีกว่าจะได้อะไร แถมแถมแถมหนาเตอะ สิบใบฮะโอ้โหหนาเป็นปึกเลย มีแบบสอบถามนะโอ้โหนี่การ์ด กากเลย มันจะมีการ์ดเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูถ้ามันได้นะเดี๋ยวจะบอกว่าอันไหนมันพิเศษนี่กระดาษมันไม่มันว่ะมันด้าน ชิการโรโค อาจิเกเตอร์ มองเห็นไหมเดี๋ยวเบี้ยว ยาดงฮะโอ้โอ้โอ้เป็นการ์ดพิเศษแล้วเหรออยู่ตรงกลางล่ะ ไทไคเคน โบตัน โอ้ห้างในเมืองอ๋อมันได้การ์ดไอ้พวกนี้เยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันมี วิบวับหลายอัน อ๋อมียาโดรันมีการ์ดอา เอ๊ะอันนี้มันเป็นระดับอะไรวะเนี่ย G คืออะไรวะงงที่มันเป็นการ์ด R ไม่ใช่เหรอ ยาโดรันโอ้โหเปิดไม่ถูกละ โอลิวา เอานี่ไงนี่ไงนี่นี่อันนี้น่าจะเป็นไอ้กากเพชรเนี่ยอันนี้พี่ หายาก สไตร์ครับเป็นสไตร์โอ้โหมันเก็บเนี่ยเอ้าแล้วอีคิริงโกะ อีคิริงโกะเลย อ๋อแต่วันนี้มันจะเป็นชุดมันจะเป็นระดับ G อ่ะอ๋อมันอ๋อก็เป็น อาร์ อาร์ อยู่ดีนี่หว่าดูผิด ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะเป็น อาร์ อาร์ อยู่อันผมดูอันนี้เป็น อ๋อมัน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 สกรีนอย่างนี้ทำไมมันด้านขึ้นมาอย่างนี้ ไม่บอกเลยว่าเป็นอะไร เป็นการ์ดแบบไหน ดูก่อน เออไม่ได้บอกระดับอะแต่ว่ามันเป็นขอบ ขอบขอบไอ้ reflector เฉยเลย อะไรของมันวะงงๆเลย ดูมีมูลค่า อันนี้จะเป็นใบ พิเศษ สไตร์ เก็บไว้แล้วกันมันแปลกก็เก็บเก็บไว้ ใส่ไว้ น่าจะเป็นวาววาววิบวับ ใช่เปล่าหรือมีประหลาดกว่านี้ก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยว รอดูต่ออ่ะมาสองสอง แกะมันงงง อือหืออือหือเหนียว เหนียวหนึบ ซองต้องเหนียวพิเศษ มันจะไปฉีกโดน ถุงมือตัวเองหรือเปล่าโอ้โห ออกแล้วอุ๊บฉีกหัวฉีกก้นก็ได้นะฮะได้มา มา อืมมีวิบวับอีกแล้ว ต้อง เอส เอ อาร์ ลิซาดอนเท่านั้น คอนเล็กเร มีมิฟมีนิฟอ่ะ ก็ตะลุยไปเลยแล้วกัน พูรินเพราะมันแยกไม่ออก อ๋อเนี่ยได้ไอโวโทลอส เป็นการ์ด R นะ เดคานุจังอ๋อเป็นท่าใหม่ เฮ้ยนี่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 แปลกกว่า อูคูลินนี่ อันนี้อันนี้เอ๊ะทำไมมันมีหลายแบบจังวะ อันนี้เป็นการ์ด อาร์ ใช่ไหม มันอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ระดับอะไรวะ ตาผมก็ไม่ค่อยดีแล้ว แต่ว่าเป็นเนี่ยมันจะเป็นวาวๆข้างในเนี่ย อันเนี้ยน่าจะหายาก อ้าว อันนี้เป็นรอย รอยล้อเหล็ก อาร์ อาร์ นะครับ ล้อเหล็ก อาร์ อาร์ กระเป๋าเป้ของเนโม สตูดิโอฝึกซ้อม แล้วก็ ชาลิทัตสึ เอ้ย อันนี้แปลก อันนี้เป็นอันนี้แหละที่ที่ว่าแปลกกว่า แล้วมันมีหลายวิบวับแฮะ แต่ได้ตัวแบบ ภูคูรินนี้มัน รอยล้อเหล็กกับ อาร์ อาร์ มาสองใบ มันยังมันจะต้องมี เอส อาร์ เอส เอ อาร์ ขอ เอส เอ อาร์ เลยดีกว่า การ์ดทองไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า มันมีทองไอ ยู อาร์ เหมือนกันนะ แต่เป็น ไม่รู้มันทองหรือเปล่า ดูในเว็บมันดูไม่ออก เป็นลายลาย เป็นพวกติ่งลู่เป่าเจี้ยนในพวกเนี้ย โคจิโอ คุนุกิดามะ พามอด เคียวจิโอน โซเบลด งง เอาไว้นี่ งง เอ้า ได้ เอส อาร์ เลยเหรอ มัน เอส เอส อาร์ อะไรเนี่ย เป็นไอ้ ริคุคุระเกะ เอ้า มัวแต่ดูการ์ดอื่น ระดับอะไรวะ เอส เอส อาร์ โอ้โห มี แรอะไรจะเอามาครับ พามอดแบบวิบวับ สำนักงานใหญ่โปเกมอนลีก ไคเดน แล้วก็เนลเคอร์ มา ไอ้วิบวับเนี่ยแปะ เอาเราได้ เอส เอส อาร์ แล้วก็ <laughs> คือจบแล้วใช่ไหม กล่องนี้จบแล้วใช่ไหมที่ริคุคุระเกะ แต่ตัวนี้ยังพอมีคนเล่นนะ แต่น้อย ให้ดีมันต้อง เอส เอ อาร์ ต้องเป็นไอ้ดอนดำ อี เอ็กซ์ อ่ะ เห็นเว็บญี่ ในญี่ปุ่นขายกันอยู่ สองหมื่น เยนนะฮะ สองหมื่นกว่าเยน มันก็ได้เยอะอะ โอ้โห ไม่ฉีกไม่ออก เหนียวหนึบ อือหือ อือหือ ฉีกกลางเลยไหม โอ้โห อ๋อ ได้เว้ย เดี๋ยวมันออกแต่แยกพลาสติกหรือเปล่า เสียวอยู่ อืม อืม โอ้โห มันใช้เวลาหน่อยครับ มันใบมันเยอะ ลองงงๆดู ไม่รู้จะลุ้นยังไง พาปิมอจิ โบรอน ธาตุเหล็ก โอลาทีฟ อ้าว เดี๋ยวพวกนี้เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวงง โอลาทีฟ นิกาสุ มิกาสลูชา มิมิคิว โห มาอีกแล้ว เอาเนียโรเด เนียโรเต เป็นวิบวับ อ่ะ พูคุ พูคุลิน อาร์ อาร์ เคนทารอส พาวเดีย เคนทารอส อ้าว เปปเปอร์ เอาได้เปปเปอร์ กุไซฮานะ เอาเปปเปอร์มา เปปเปอร์ต้อง ต้องใส่ เผื่อปล่อยได้ ช่วงนี้เปปเปอร์เขาจะมาอยู่ในชุดนี้ด้วยนะฮะ ชุดเทรเชอร์ โอ้โห เก็บกันสงสัยต้องเปิดหน้าใหม่ เพราะว่าเซตนี้มันได้ใบพิเศษเยอะ อ้าว ลืมใส่ภูลิน ภูคูลิน เหมือนกับซองนึงมันได้ อาร์ อาร์ แน่ๆไง เนี่ย อาร์ อาร์ แน่ๆ นี่เราทะเลาะแกะไปสี่ซองแล้วนะ ก็คือได้อย่างเงี้ย ตึ๊ดๆๆ แล้วก็การ์ด R จำนวนหนึ่ง แล้วก็จะได้ พวกตัวนี้ คงไม่ใช่ God Pack God Pack เขาก็น่าจะได้ไอ้ใบแบบใบแบบเนี้ย เยอะทุกซอง มันเป็นระดับอะไรวะ อ่านไม่ออก S หรืออะไรวะ ระดับ Secret ล่ะ ซองที่ห้า มาครึ่งทาง ไปต่อ สิบเอ็ด นาทีแล้ว โมแต่ตะลึง ฮิโตคางิ ฮานิโกะ พาวเดียอูปา โอโดริโดริ ฮากาดอก แควก เอามัสเคเนีย อี เอ็กซ์ อ๋อ มันได้คือการันตี อี เอ็กซ์ ทุกห่อ บัตเซล เครื่องรางแห่งความกล้า โอโคริซารุ อ๋อ ต้องมาใส่พวกนี้ด้วย มัสเคเนีย อี เอ็กซ์ อืม ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่อันนี้อีกใบ ไอ้แควก แควกวิบวับ อ๋อ เป็นกระดาษมันด้วยนะ แต่มีเคลือบ มีกากเพชรด้านใน ได้ทุก ได้ทุกซอง หรือเปล่า อ๋อ ก็กับ กับอันนี้ ไม่งั้นจะได้ใบนี้ แต่ใบนี้ดีกว่า สวยกว่า เพราะว่า สี่ต่อหนึ่งนะตอนนี้ เราก็อดดอนดำนะใช่ไหมเนี่ยเราได้ริคุคุระเกะเนี่ย โบจิ เนียวฮะ วัคคาเนซุมิ โอ้โห ฮัสซัม มานิวล่า เอานักเรียนในพาวเดียเป็นวิบวับ เอาเวนิวัล อ่ะคันเบ็ดชั้นยอดแม่ ดีอยู่ โยคุบะริสึ แล้วเอานันจาโมอีก โอ้โห ถือว่าดี ได้นันจาโม นันจาโมกับเปปเปอร์เนี่ย โอเค ไปไหนละ ลองใส่ โอ้นี้ขายได้นะครับ คาร์ดเบ็ด คันเบ็ดชั้นยอด ปล่อยได้ ไอ้นักเรียนนี่ไม่รู้ แต่เห็นมันเป็นแบบวิบวับไง เป็นใบกากเพชร ก็ต้องใส่ซองซะหน่อย ได้เวนิวัน EX โอ้ยได้มิไลดอนดีกว่ามั้ง ขอมิไลดอนสักตัวนะ EX พิซาดอนอะไรก็ได้ จะไม่ได้ เอ อาร์ อะไรหรอวะ เฮ้ย มันควรจะมีซองมี เอ อาร์ บ้างดิ งานอาร์ตให้เราซะหน่อย คาโบ สไตรค์ ชิรุซูลู เมตามอน เอ้า เฮ้ย มีคนใช้อยู่นะ เมตามอนเนี่ย เมตามอนการ์ด อาร์ เนี่ย เอาเซเกรฟ โอ้โห อ่ะ ได้โดโด้นะครับ เอ้า หวีหวี EX Luminous Energy มาเนเน่ Universal Energy เอ้ย ได้ เซเกรฟเคยขายอยู่นะ แต่ไม่รู้ตัวนี้มันมันเหมือนกันหรือเปล่า อาร์ตมันไม่เหมือนไง หวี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 ปลาทอง แล้วก็เอาเมตามอนเนี่ย ผมว่ามันน่าจะ ไม่เป็นไร อยู่ในนี้ไปก่อน <laughs> มา อีกสามซองสุดท้าย เฮ้ย ใส่โดโด้ โดโด้สองหัว อันนี้น่าจะดี ไอ้วิวเวล อีกสามห่อ ไม่มี เอส เอ อาร์ เลยเหรอวะ เอ๊ะไง อิโตเดมัน ริโอรุ เอเลซัน โคโนโยซารุ การ์ดอาร์ คูคูลิน การ์ดอาร์ เอามาอีกแล้ว คลาเมงโก้ เอาลิคุคุราเกะโหมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยทั้ง อี เอ็กซ์ ทั้ง เทอราปี เอเนจี นี่มาค่ะยามิคาราซึเอาอีกนักเรียนในพาวเดีย เมื่อกี้ก็ได้ซ้ำเลยซ้ำไม่ได้เปปเปอร์เว็บวับน่าจะดีนะ นันจาโม เดี๋ยวก็ต้องไปดูตลาดว่ามันมันเคลื่อนไหวยังไง นี่พวก อี เอ็กซ์ พวกนี้มากันเป็นโขลง ดิคุกุระเกะมันแพงไงซองมันแพง ซองละร้อยหกสิบตกใบละสิบหกบาท อืม เฮ้ยอันน่าจะ S เฮ้ยเหมือนจะดอนหรือเปล่าดอนดำหรือเปล่าวิบวับวิบวิบดำดำ ลุ้นแล้วเนี่ยลาส เซบีเอ อย่างนะฮะ บิริริดามะ เฮลรัชเชอร์กราเบลเปิดข้างหลังก่อน ลุ้นแล้วเนี่ยพาวเดียเคนทารอสเห็นแวบแวบ บีชคอร์ด อุ้ยอะไรวะแต่เหมือนจะไม่ใช่วะ เฮลรัชเชอร์ เบราคาสุ โอ้มาแล้ว ฟูอะไรอะไรเอ้าไอ้เอ้านึกว่าใช่ปะโถไม่ใช่เป็น อาร์ อาร์ ธรรมดาแต่เป็นเควสพัตราโถลุ้นแทบตาย <laughs> บ้าบอโดนหลอกจริงๆมันไม่มีอยู่แล้วล่ะมันออกไอ้ ใบนี้ไปแล้วไง เอส เอส อาร์ ก็น่าจะหมดแล้วหมดลุ้น ไปซื้อกล่องใหม่แล้วกันกล่องหน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาใหม่ อาทิตย์หน้าถ้ายังมีขายอยู่นะจะจับ ถ้าไม่หมดไปสักก่อน จากท้องตลาดก็ลุ้นมันดีนะ พันหกจัดไป เวสพัตราโอ้โหนึกว่าดอนโอ้ขอบมันหลอกเราได้ ขอบวาวไงเนี่ยมันเป็นลายๆอย่างเงี้ยตกใจ แล้วมันจะลุ้นทำไม โอ้ นานหน่อยนะครับคลิปนี้รอไปเกือบยี่สิบนาทีแล้วสิบเจ็ดนาทีแล้วเอาซองสุดท้ายแล้ว คง ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ คิราเมะ โนโนะคุระเกะ คาโมเมะ เพอร์มอต การ์ดอาร์นะครับมิคารุเกะการ์ดอาร์อามาฟิทิป วิบวับ เอ้าเสือไนท์ขายได้อยู่ เสน่ห์ของซาซากิ ลูคาริโอ และเนสบอลอันนี้ก็ขายได้นะครับเนสบอล ใส่ซองสิครับ อันไหนมีราคาเหมือนไอซาซากิก็จะได้อยู่นะ แต่ว่า ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองถาม เดี๋ยวก็จะมีคนหาเองแหละ ราคา อะไรยังไง เอาเฮ้ย มีซองรวมอยู่นี่ อันหนึ่ง สรุปได้ไอ้พวกนี้มาแค่สามใบนะวีวับเนี่ย การ์ด S อ่ะ เป็นการ์ด S Secret มาฟิทีฟ การ์ดนี่มันไม่มีอะไรแต่ว่ามันเป็นวาวเว้ย แล้วใครจะใช้ ไม่มีใช้อะไร แค่แปลกเท่านั้นเอง มันเป็นการ์ดแปลก นี่เป็นกากเพชร การ์ด R ก็คงไม่มีอะไร แต่เมตามอนเนี่ยน่าจะเด็ดอยู่ ผมว่าจะต้องใส่ซองให้เขาสักหน่อย เมตามอน มีมิไรดอนไหมไม่มี มิไรดอนโคไลดอน ไม่ได้เลย เก็บเมตามอนเนี่ยเมตามอนมีคนหาอยู่ เดี๋ยวลองไปดูในเว็บอีกทีครับ เช็คราคา อ่ะ สรุป ได้สิบซองครับ ได้ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งใบ นี่ เห็นไหม เอส เอส อาร์ ครับ ริคุคุราเกะ วิบวับ แล้วก็อันนี้การ์ด promo เราได้ art ของฟูชิคิดาเนะมา สวยอยู่ เฉยอ่ะ หรือว่าการ์ด promo มันดีไม่รู้ ยังไม่รู้มีใครแกะบ้างนะ เอามาเอารวบรวมการ์ด อาร์ อาร์ น่าจะได้เก้าใบป่ะ มีอิคิริงโกะนะครับ มีเซอร์ไนท์ รอยล้อเหล็ก เควสพัตรา มัสเคเนีย ริคุกุระเกะ คูคูลิน อุยอุย แล้วก็เวนิวัล อ่า รวมนี่น่าจะสิบครบตามนั้น ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่